ผมได้ยินจากเขาเจ้าว่าถ้ำฟืมนี่ มันมันมันแต่ก่อนมันมีฟืมข้างใน
ฟืมมันมีคนโบราณแต่สมัยโบราณแต่เก่าตั้งโดนเลย
อ๋อ
เพราะมันเป็นมันมันจะเป็นฟืมทองคำมั้งเสีย
เออผมผมก็ อ๋อ เลยเลยเลยเถียงหน้าเจ้าไปอีก ป้าน้ำคือไหลเลยครับอยู่นี่ไหม โอ้แสดงว่าในหน้าเฮาปลายังไหลอยู่ โอ้โห ปลาคอปลาเข็งปลาดุกมีทุกอย่าง โอ้ <laughs> เอาอย่างเห็ดเหยื่อครับนี่
นะครับ
เอาอย่างเห็ดเหยื่อ
เอาจิ้งหรีดครับ
อ๋ออ่าเจ้านอนหน้าอยู่นี่บ่
ครับ
อ๋อนอนฝับหน้า ทำทำเลิกบ่ไอ้
ลึกครับ
ทำเลิกละไงบ่ เคยมีพระมาอยู่บ่
มีครับแต่เพิ่นกลับไปแล้วครับเพิ่นกลับไปจำพรรษาอยู่วัดบ้าน
อ๋อ นั่นนั่นนั่นไปไหนล่ะบ่มีพระมาอยู่
นั่นแล้วครับ
อืม <laughs> คุณพี่ปักเบ็ดนะครับโอ้ยน้ำใสจริงหลิงเลยเป็นแต่เย็นแห้งน้ำ ครับวันนี้พี่ทิดก็ ซื้อกาแฟมาถวายครูบาอาจารย์นะครับผมเดี๋ยวครูบาอาจารย์จะพาไปดู ถ้ำฟืมแล้วก็ อีกอีกถ้ำหนึ่งนะคือไม่มีชื่อนะครับผมเป็นถ้ำที่ไม่มีชื่อแต่ว่าทราบว่าก็น่าสนใจพอสมควรนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ทิดเอากาแฟกาแฟไปถวายครูบาอาจารย์แล้วก็เดี๋ยวติดตามพี่ทิด กับ อาจารย์ลุงไปด้วยกันนะครับสถานที่ที่ครูบาอาจารย์จะพาไปเที่ยวชมวันนี้จะเป็นยังไงน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวติดตามพี่ทิดไปชมด้วยกันเลยครับ โอ้โหตัวเล็ก ทำไรกินข้าวโอ้โห สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ทิดขวัญอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้นะครับผมครูบาอาจารย์จะ พาไปดูถ้ำฟืมครับผมนะ อ่าถ้ำฟืมแห่งนี้นะครับผมก็ มีประวัติความเป็นมา อ่าน่าสนใจพอสมควรนะครับผมนะ เดี๋ยวค่อย สอบถามครูบาอาจารย์นะให้ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังครับผมเนี่ย ตรงนี้เป็นทางเล็กๆนะเข้าไปในป่านะครับผมนะ คนส่วนมากจะ คนส่วนมากจะไม่รู้ว่ามีถ้ำมีอะไรนะ มีพระธุดงค์ แค่ไม่กี่รูปนะที่ทราบนะครับผมที่ท่านอชอบภาวนาอยู่ป่าอยู่เขานะท่านถึงทราบนะที่เหลือนะไม่มีใครทราบครับผมนะ พี่ทิดเองนะถ้าถ้าไม่เจออาจารย์ลุงนะ พี่ทิดก็คงไม่ทราบเหมือนกันนะ เพราะไม่มีวี่แววไม่มีป้ายไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าสถานที่แถวๆนี้มีถ้ำอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับผม <laughs> ทางก็ไม่มีเลยนะ โอ้ยอาจารย์ขึ้นยังอ๋อขออภัยเพื่อนว่าย่างขึ้นทางพุ่นโมแมนบ่ แต่ว่าอาจารย์ขึ้นทางนี้ดีกว่าบ่
มีคนรู้จักบ่ค่อยมีผู้มา
ขึ้นทางพี่บ่ได้บ่อาจารย์พี่ไหม ทางทางพี่
มามา ที่ได้กว่าทำคุณมันน้ำ
บ่ โอ้โหครับผม
เขาท้อง
ก็ ทางไปก็ค่อนข้างที่จะ เป็นป่าอึมครึมนะเป็นเป็นไผ่หนามเลยนะ ครับ
ไปก็บ่ไกลดอกมันก็คือคือคือยากแต่เขาไปเรามันบ่ไกลนะ
โอเคครับ
นี่นี่ถึงแล้ว
เป็น
ถึงแล้วมันมัน
เป็นกอไผ่หนาม
น้ำไปยังเลือกเสีย
โขดหินขรุขระโอ้ทางคือลำบากมากนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไปเป็น
คือ <laughs> ใครใครที่จะ ตามรอยพี่ทิดมาเดี๋ยวคงตามรอยมาไม่ได้นะ นะต้องชม <laughs> รับชมทางช่องพี่ทิดได้อย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าแต่ถ้ามีคนพามาก็มาได้นะ โอ้ยครับผม
มีต้องเฉพาะมัน ฉันฉันอะไรมันน้อยนี่ครั้งมันที่เปลี่ยนเนี่ย
อ๋ออันนี้มันยัง ฝนหาก็เศร้านะอาจารย์เนาะ มีตำแย่ป่ะปลาเนี่ยอาจารย์
ว่ามันมี
บ่มีเนาะ
ไปมามันมันมันหอดทั้งแล้วบ่มันมันหมองลำบากขึ้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันก็มาได้แล้วไปเห็นไปที่มุนหันแล้วนะ แต่ว่านี่ มานี่
โอ้ยครับ
นะค่อยมา
สมุนไพรก็
เอา
สมุนไพรก็เยอะนะเนี่ย
เนี่ยเห็นช่องแล้ว
เนี่ยมีเถาเอ็นอ่อนครับผม
เห็นช่องแล้ว
เนี่ยนะครับผมเถาเอ็นอ่อนนะ จะมี เปลือกเขาลอกๆอย่างเงี้ยแต่นี่มันตายแล้วนะ เนี่ยต้น ใจเย็นใจเดี๋ยวโอ้ยคนขายบุดีเนาะ
ค่อยมาเอา
เนี่ยครับผมเถาเอ็นอ่อนนะ
เขาจะคนกินเราก็
เถาเอ็นอ่อนก็คือ
เราเห็นแล้ว
อ่าเป็นสมุนไพรต้มกิน แก้ปวดแข้งปวดขาอะไรประมาณนี้นะครับผมแก้ปวดแก้เมื่อย
เนี่ยน้ำมันหัวปั้นเนี่ย
อืม
แห้งเลย
อ๋อนี่ไง อ๋อตรงนี้พอ พอเห็นเป็นทางลางๆหน่อยเนาะ
เนี่ยมันเป็นถ้ำแล้วนะ
ฮะ
เป็นถ้ำแล้ว
ฮอดแล้วป่ะครับ
ที่เขาทำทอดแล้วเขา
อ้าว อึ๊บ โอ้โหครับผม
เนี่ย ตอนนี้เราให้อันนี้มาแล้วเนี่ยเนี่ย
อ่าปล่อยเลยอาจารย์ปล่อยเลยปล่อยเลยครับ
ที่บ้านนะเนี่ย
ครับครับ
ไม่อยากทดแตกอะไร
อ๋ออาจารย์บอกว่ามีรอยตัดไม้นะอาจารย์ชี้บอก
คุณจันทร์พูด
อืม
เนี่ยเราเห็นก็คือเห็นเลยนะเดี๋ยวไปข้างหน้า
ฮึบ
ที่ว่าไก่เทศนะ ไป
ฮึบโอ้โห
แต่เสียมัน ไม่เคยไป
โอ้ สงสัยพี่ทิดอ้วนขึ้นแน่ๆ <laughs> โอ้โหเถา เอ๊ะบ่เป็นเถาตำลึงปลาบ่บ่แมน นี่ไหมคือเถาใหญ่อยู่ ไม่น่าใช่เนาะ
ฮะ
บ่เบิ่งยาสมุนไพร
ค่อยเด้อตอนนี้
อืม โอ้โหทางชันมากครับโอ้ย ข้างหน้าพี่ทิดมองเห็นเป็นลางๆเป็นหน้าผา ผาหินสีขาวนะ คือโอ้โห เดินไม่ทันอาจารย์ เหนื่อย โอ้ โอ้โห สงสัยพี่ทิด สงสัย สงสัยพี่ทิดน้ำหนักขึ้น <laughs> ต้องไปชั่งน้ำหนักใหม่แล้วล่ะนะโอ้โห โอ้ คือช่วงเจ็บขาเนี่ยคือนั่งกินนอนกินอย่างเดียวไงนะ ตรงเป๊ะเลยตามที่หมอดูตามที่หมอดูทักมานะบอกว่าโอ้ เนี่ยในอนาคตคุณจะ <laughs> สุขสบายที่นั่งกินนอนกินนะเนี่ย เออ ตามนั้นเลย เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดอกตูมเขาก็มีครับเนี่ยเนี่ย โอ้ยครับผม ครับถึงแล้วครับผมถึงปากถ้ำแล้วนะ อ๋อเนี่ย เป็นผาหิน อ่าออกไปทางขาวนะครับผม แต่ถ้า เราขับรถมาตาม ริมถนนจะมองไม่เห็นนะครับผมตรงนี้ ต้นไม้บังนะครับผมนะ ตรงนี้เป็นโขดหินเป็นเขาที่สูงพอสมควรนะ หน้าผาสีขาวแต่ขับรถมามองไม่เห็นครับมองไม่เห็นตัวถ้ำนะ เดี๋ยวอาจารย์ผมเอาเอาไฟให้ อาจารย์สมัยก่อน
เออถ้ามีก็ได้
อาจารย์นั่งก่อนไหมล่ะ อาจารย์นั่งก่อนเออ
เนี่ยมันมีแท่นหินอยู่หน้าถ้ำพอดีนะ
โอ้
เนี่ยหมอเจาะเลย
อ๋อ ถ้ำนี่มีเคยเคยมีพระมาอยู่บ่อาจารย์
เคยมีเนี่ยเดี๋ยวห้านอยู่ข้างในเนี่ย
อ๋อมีร่องรอยข้างในอยู่
เป็นห้านเป็นไม้ไม้
อ๋อ
เก่าแล้ว
เก่าแล้ว อ่า เฉพาะอาจารย์มาอยู่นี่เคยเคยเคยเห็นกระตัวพระมาอยู่บ่บ่เคย
บ่มันมาที่หลัง
ทราบทราบแต่ว่ามีร่องรอย
มาตุนหลังแล้วแต่รุ่นก้อนโอ้ก้อนก้อนพุ่นอ่ะรุ่นพุ่นแล้วพ่อแม่ครูบาอาจารย์พุ่นแล้ว
โอ้ โอ้นี่ครับผม เป็น ผาหินนะมองจากหน้าถ้ำนะหินงอกหินย้อย สวยนะครับ นะสวยสวยดูดูจากปากถ้ำก็รู้เลยว่าถ้ำเนี้ยสวยแน่นะ
แต่แต่ตรงนั้นมันเป็นถ้ำเหวโอ้บักลึกบักกว้างงี้เนี่ย
อืมอืมอืม
ห้องห้องไปสิมันส่องไปไฟแดงไปโอ้ยี่นั่นน่ะ
อ๋อ แต่แต่ว่าผมผมน่ะสิลงได้อยู่หรอกเนาะ
โอ้ลงไปได้แล้ว
ฮะ
มันลึกมันเป็นถ้ำเหวฟังไงซื้อถ้ำเหวเพียง
อ๋อ
มัน มันนี่ไปได้อยู่เนี่ย เนี่ย
อืมอืม อ๋อนี่ครับผมทางลงถ้ำนะครับผม
นั่ง
แต่ชันดิ่งนะโอ้เพิ่นบ่เฮ็ดขั้นไหนไว้เนี่ยเนาะผู้ใดก็ได้เนาะ
เอ้ามันโอ้ยกูมาอยู่มาแต่ก่อนนั่น
โอ้บ่มีคนมาอยู่เนาะ
แต่ก่อนมัน
แต่ก่อนก็น่าสิมีอะเนาะตอนพระมาอยู่เนาะ อ๋อ โอ้ โอ้เสียวลื่นครับท่านผู้ชมบ่บ่บ่ยังครับบ่ต้องห่วงผม
เอา ค่อยค่อยค่อยลงออก
บ่ <laughs> ขั้นซองไฟขึ้นมันสิเหลื่อมตาผมอ๋อต้องกระโดดหน่อยนึงครับผม ครับตอนนี้พี่ทิดก็ลงมา อ่าตรงพื้นถ้ำแล้วครับผมเนี่ย มีอาอาจารย์ ไอ้ไอ้ซากหอยหลายๆนี่มันมันมาแต่ใส
มันก็
มี
อยู่นี่กับมองมันนี่แล้วรถอ่ะอยู่ในหลืบหินหลืบยังนี่แล้ว
บ่แล้ว นี่มาเบิ้ง มันคือมีหอยกัดพวกหนูพวกกระแตครับมากินบ่
เออมันก็มีหนูมีมีพวกหนูพวกอะไรกินเหมือนกัน
เนาะ
นั่นก็คาบที่เรานี่แหละ
เนี่ยอันเนี้ยหอยอันนี้บ่ที่คนกินหอยหอมหอยหยังนะบ่
เออนี่แหละหอยหอมเนี่ยนี่นี่แมนแมน
แม่นบ่นี่นี่ซุ่มนี่นะ
หอยหอมเลยนะ
แม่นเลยแม่นบ่
แมนนี่แหละนะ
โอ้ มันหัวจักแนวกินเนาะพวกหนูพวกกระรอกเนาะ
เสียโอ้กิโลนึงแพงนี่นะ
<laughs> มัน เออเขาขายเป็นตัวตัวเขานับตัวขายเลย
นี่ละเป็นโตคุณแล้วเออกี่โตก็
อ่าตรงนี้นะครับผม มีร่องรอยของพระธุดงค์เคยมาอยู่นะครับผมเนี่ยแต่ว่าไม้ผุหมดแล้วนะ อ่า จะประมาณจักปีละอาจารย์ที่พระบอยู่นี่ปะกะกะกะวา
สิบประมาณสิบห้าปี
เราเล่าสิบกว่าปีเนาะอาจารย์เนาะ
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วนะครับผมนะที่ครูบาอาจารย์ไม่ได้อยู่ตั้งแต่สมัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะเนี่ยครับผม ในโพรงถ้ำก็มีหินย้อยนะ เอ๊ะมีโพรงเยอะนะครับเนี่ยโพรงเยอะ นะครับเป็นซากของ ครูบาอาจารย์นักภาวนามาอยู่นะสิบกว่าปีย้อนคืนไปนั่นนะครับผมนะ อืมแต่ไม้ก็เริ่มผุแล้วนะปลวกครับผมอยู่ในถ้ำนะไม้ไม่ไม่ค่อยผุหรอกนะแต่ว่าปลวกนะ ทางเดินขรุขระพอสมควรนะแต่ก็พอ อ่าไปได้มาได้นะครับผมนะ พอไปได้มาได้ อืม หินจะออกไปทางสีเขียวๆหน่อยนะครับผมนะ เกิดจากละอองของ สารบางชนิดภายในถ้ำผสมกับอากาศนะครับผมนะเนี่ย หินก็จะออกสีเขียวสีเขียวนะครับผม ทางหินงอกหินย้อยและผนังถ้ำนะครับผมเนี่ย มีโพรงมี หลืบเยอะพอสมควรนะเนี่ย มองนี่ต้องรอดตัวไหนไหม อ๋อ โอ้ย โอ้โหต้องรอดนิดนึงครับตรงนี้นะ ฮึบ โอ้ โอ้นี่เป็นร่องรอยของหินถล่มนะครับเนี่ยหินงอกหินย้อยหัก ถล่มลงมา อืมโอ้ เนี่ยครับท่านผู้ชม เออเนี่ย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  เนี่ยครับมีร่องรอยแคร่นะหรือว่าที่พัก ที่พัก ที่พักของครูบาอาจารย์นะครับผม อ๋อมีร่องรอยครับผม อืมครับหินงอกหินย้อยบนเพดานถ้ำเยอะนะ อ่าเพดานถ้ำสูงครับผมนะ แต่ว่าก็เช่นกันครับถ้ำนี้ก็คือ อ่าหินงอกหินย้อย ได้หยุดการเจริญเติบโตแล้วนะครับผมนะ
ขึ้นขึ้นได้
ครับผม มีปล่องทะลุด้วยนะ
อืมทะลุไปไปลงฝั่งนู้นเลยก็ได้
อ๋อแม่นบ่ เอาทำทำมีแค่นี้บ่อาจารย์
มันมันต้องปีนขึ้นไป
มันไม่มีโพรงโพรงฮะ
มันต้องปีนขึ้นไปคุณอ่ะถ้าถ้าถ้าเราจะไปเที่ยวจริงๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
มันอ่ะ
ครับ ก็ สภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะ เพราะว่าเป็นถ้ำที่ ไม่มีนักท่องเที่ยวรู้จักนะครับผมสภาพหินงอกหินย้อยก็ยังสมบูรณ์แต่ว่า หยุดการเจริญเติบโตแล้วประมาณนี้ ดูครับผมข้างบนก็บ่มีข้างข้าวนะอาจารย์เนาะ
โมมี
อืม
นะมาพี่เรียมพี่มันมาอยู่
อ๋อ ครับ เนี่ยนะครับผมเป็นร่องรอยของ อ่า การมาอยู่ของครูบาอาจารย์สมัยก่อนนะคือ สมัยก่อนคือนักภาวนาก็คือภาวนาจริงๆนะบวชมาภาวนาจริงๆนะครับ ปัจจุบันนี้เราก็คง ได้พบเจอได้เห็นแค่ร่องรอยของท่านนะครับผมนะ นู่นครับผม อายังมีช่องไปอีกนะ มีร่องรอยของการปีนเข้าไปอีกอยู่แต่อาจารย์บอกว่ามันน่าจะไปลำบากนะ หินงอกหินย้อยยังสมบูรณ์นะครับผม สูงครับผมเพดานถ้ำสูง สูงมาก หินงอกหินย้อยก็เยอะพอสมควรนะครับผมนะ อืมครับ
เห็นอยู่อีเกียยังออก
โอ้ตรงนี้เป็นปล่องทะลุออกมาอีก
นั่น มานั่งนี่
โอ้นี่ครับผม มองย้อนออกไปหน้าถ้ำนะครับเนี่ยครับผมนะเป็นปล่อง เห็นเห็นอ่าเห็นภูผาม่านชัดเจนนะตรงนี้นะ ครับ คือตรงกันข้ามกับภูผาม่านเลยอย่างนี้นะครับผมอืม ครับสวยครับ อืมแต่ก็ ทุกถ้ำนะครับผมนะถ้ำหินงอกหินย้อยเงี้ยก็ ค่อนข้างจะ ต้องระวังอันตรายนะครับผมเพราะว่าเราเดินในถ้ำที่มี หินขรุขระนะครับผมค่อนข้างขรุขระเนี่ย ร่องรอยของหินงอกหินย้อยนะครับผม เนี่ยครับผม หินงอกหินย้อยอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิดว่า เขาไม่หยุดเจริญเติบโตนะถ้ำนะถ้ำปิดนะครับผมนะเพราะว่าถ้าย้อยลงมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เยอะๆเข้าเยอะเข้าก็ถ้ำก็จะหาทางเข้าทางออกไม่เจอเลยล่ะ อ๋อนู่นครูบาอาจารย์พาไปนู่นแล้วครับผมอามีทางไปอาจารย์นั่นนะ ครับเดี๋ยวตามครูบาอาจารย์ไปดูครับ อาจารย์ท่านอยู่แถวเนี้ยนะท่านคง <laughs> สำรวจหมดทุกถ้ำแล้ว อืมก็ยังมี โพรงเล็กๆน้อยๆเยอะนะ โอ้ อาจารย์เข้าไปนู่นละ เนี่ยครับผม ฮึบ โอ้ โอ้ ตรงนี้มีช่องไปอีกนะครับผมทางนี้นะ
อยู่คนละขั้นตอนมันมาไหนไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์บอกยัง
ต้องต้องผมไป
อันนี้คือ
ลงไปมันเลิกไป
เป็นร่องรอยของตะข่ายนะครับผม เนี่ยครับผมเป็น ตะข่ายที่ชาวบ้านเอามาดักค้างคาวนะครับเนี่ยนะ นะเขาเอามาดักค้างคาว แต่ก็มันอาจจะขาดอย่างนี้เขาทิ้ง
โอ้ในคักเลย
ผมผมเข้าไปได้ปะ หรือหรือบ่ต้องเข้า
แต่ว่านี่ฮักวะ
ไงปะ
นี่
อ่ะสักครู่เดี๋ยวตามครูบาอาจารย์
แต่แต่มันมันยากตอนเขาลำบาก
อ่าเดี๋ยวตามครูบาอาจารย์ไปดูด้วยกันครับข้างในนะมีอะไรนะเนี่ย ทางเข้าอาจจะลำบากหน่อยเดี๋ยวพี่ทิดปิดกล้องแป๊บครับ
นี่ดิบัวนะบุนี่ดิ
คือครูบาอาจารย์บอกว่าทางทางเข้าไปมันลำบากนะ
นู่นน่ะ
โอ้มนเขาได้บ่อาจารย์
บอกสองบึงโอ้นี่
เลิกบ่
ลึกกว้างพร้อม
อ๋ออ๋อ โอเคต้องอาจารย์ออกมาก่อนนะผมจะเข้าไปเนาะ โอ้ข้างในยังมี เป็นโพรงถ้ำกว้างนะแต่ว่า ติด ติดหินครับผมติดหินงอกหินย้อยตรงนี้นะติดนิดเดียวนะ ติดนิดเดียวแค่นั้นเองหินคือหินงอกหินย้อยนะครับผมเขามาบังทางเข้าถ้ำนะตรงนี้นะ จริงๆแล้วก็เป็นโพรงเนี่ยพื้นหินนะข้างบนเนี่ยเพดานหินคือหินเดิมๆนะ ต่อมาก็มีหินงอกหินย้อยเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วก็ ทำให้ที่นี่ เห็นมีทางไปตัวอาจารย์ไหม
นี่แต่ว่าข้างนอกมันไปไปมันมันไป
อ๋อ
ไปได้อยู่ข้างนอกไปไป
แต่ว่ามันมันมันเป็นเหวอาจารย์ข้างใน
เออ
โอเคครับผมก็ถอยนะเพราะว่า อ่าหนึ่งมันแคบสองก็อันตรายนะครับผม ข้างในเป็นโพรงใหญ่จริงแต่เป็นเหวลงเลยนะ <laughs> นะอ่ะเดี๋ยวพี่ทิศจะพาออกจากตรงนี้นะครับ ตอนนี้พี่ทิศก็ ออกมาจาก จุดที่พาเข้าไปชมเมื่อกี้นะครับคือเป็นโพรงใหญ่เป็นถ้ำใหญ่จริงแต่ว่ามันเป็นเหวลงไปนะครับผมนะพี่ทิศก็เลยถอยนะครับผมถอยออกมากับอาจารย์นะครับผม นะครับตรงนี้เป็นโพรงนะเป็นโพรงเป็นปล่องทะลุนะอ่าตรงข้ามกับภูผาม่านเป๊ะเลยนะครับผม เอาอาจารย์ลงไป ข้างล่างบ่นะ
ข้างล่างมันเป็นพุ่งเลือดเติบแต่ว่า
บ่บ่ต้องลงก็ได้มั้งอาจารย์
เออบนลงดอกแต่ว่ามาเบิ่งซื้อ
ครับครับครับสำรวจซื่อๆเนาะ
อยู่มาเลย
อืมนี่เป็นตะข่ายที่
มึงก็ว่ามันหนีก็แล้วบัดเนี่ย
เขาไป
ว่ายามอยู่พี่
เขามาดัก ค้างคาวเนาะเนี่ย เออดักนกก็ได้นะดักค้างคาวก็ได้ตะข่ายไปอย่างนี้นะครับผมพี่ทิศเคยเห็นตามท้องไร่ท้องนาอยู่นะ อ่ะพี่ทิศก็จะได้พาออกจากถ้ำนะครับ
ลงไปนะเมื่อกี้เลย
โอ้บ่บ่ลงอาจารย์ขาบดี
แต่ว่าบนบนลง
รู้สึกว่าอืดอาดขนาดผมเลยนี่ อ่าตั้งแต่แข้งขาบดีมานี่อยาก
เข้าไป ทำทำมันบ่ได้ย่างสิดอกข้างล่าง
ครับครับครับ
ได้สบาย
ว่าว่าขั้นเสืออะไรกินบ่ต้องแล่นให้มันไงให้มันกินรวดหั่นนะ <laughs> กวักมือเลยมามากินให้มาแล้วถ้าบ่เรียนดอกว่าซั่น โอ้โหนี่ครับผม ก็มีรอยแตกหักบางส่วนนะครับผมหินงอกหินย้อยนะคือ บางทีชาวบ้านนะชาวบ้านเขามา ส่วนมากนะเขาจะมาดักค้างคาวครับนะ ชาวบ้านเขาจะมาจับค้างคาวเนี่ยโพรงหินสวยนะครับผม ก็ ถือว่ายังเป็นถ้ำที่สวยงามอยู่นะครับเนี่ยร่องรอยของหินงอกหินย้อยนะ บางจุดที่มันไกลไม้ไกลมือผู้คนหน่อยมันก็ยัง อ่าหลงเหลือร่องรอยที่ยัง คงสภาพยังคงความสวยงามนะครับผม อ้าว ออกมาแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือถ้ำฟืมนะครับผมนะถ้ำฟืมนะ โอ้โห ครับข้างหน้านะเป็นโพรงถ้ำที่สูง กว้างพอสมควรนะครับผมก็ ครูบาอาจารย์นะครับผม ครูบาอาจารย์สมัยก่อนท่านก็เลย มาทำที่พักนะ ส่วนมากจะมีญาติโยมนะครับผมจะมีญาติโยมมาทำให้ท่านนะ ท่านมาทำแคร่ทำอะไรพอได้ ปักกดพักภาวนานะครับผมนะตรงนี้ยังหินงอกหินย้อยยัง ก็ยังขาวสวยอยู่นะครับผมอ่ะมองย้อนกลับอีกทีนะครับ เนี่ยครับผม ตรงนี้นะครับเป็นปล่องทะลุออกมานะ หินงอกหินย้อยใหญ่มากครับผมนะ เพดานสูงครับสูงกว้างนะ อ่า อากาศก็ ไม่ถึงกับอึดอัดนะครับผมก็ถือว่าเป็นมีอากาศถ่ายเทค่อนข้างดีอยู่นะครับผมนะ อืมแต่ ทางลงหินก็ละเกียดละกะหน่อยนะครับผมนะ อืม
มันนี่ก็คนละภาคนี่มันก็บ่ยากบ่ได้เฮ็ดลงคือคือในคือเพิ่นได้เฮ็ดในนอกเปีย
อืม อ๋อ
สมมุติว่ากันได้มาอยู่อะ
อืมเอาอาจารย์สิมาอยู่บ่
เอ้าก็มันบอกบ่ถึงแล้วแต่
ลังมืออยากเบื่อทั้งคนอยากมาอยู่ทั้งพี่
นั่นแหละ
อ๋อที่ว่าอันเอาตัดไม้ผ้าไม้ไว้หันสิมาเฮ็ดอยู่นี่บ่
บ่บ่พูดอีก
อ๋อที่ว่ามีพระอยู่นะบ่
เฮ็ดไปหลายหม่องแล้วเพราะว่ามันน่ะมันมามันผุแน่นี่แน่
อืม อ๋อ
เฮ็ดกระต๊อบจังซี่ล่ะ
แล้วเอ่อ ผมได้ยินจากเขาเจ้าว่าทำฟืมนี่ มันมันมันแต่ก่อนมันมีฟืมข้างใน
ฟืมมันมันมีคนโบราณแต่สมัยโบราณแต่เก่าตั้งโดนนี่
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นมันมันจะเป็นฟืมทองคำจังซี้
เออผมผมก็ได้ยินมาว่าอย่างนั้นกัน
แล้วเพิ่น เพิ่นเอามามาซุกซ่อนมาไว้ใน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 ถ้ำตัวนี้
อ๋อเอามาเสื่อง
เอามาเสี่ยงอ่ะ
อื
ฟืมทองคำมันเรียกว่ามันฟืมธรรมดาดิ
ม ครับ
เป็นทองคำ
อ่ามีทั้งทองคำหรือทั้งฟืมธรรมดาหรือมีแต่ฟืมทองคำ
ฟืมทองคำ
อย่างเดียวอันเดียวเลย
อย่างเดียว มาซุกซ่อนไว้นี่บ่นี่บ่นี่
อ๋อ
ซุ้มสิมาหามาเอามาหามาหาตัวใดก็บ่พอ
อืม
ซุ้มอยากได้นะว่ามันเป็นทองคำเนาะ ผู้ใดก็อยากได้มา
ฟืมเนี่ยนะครับผมคำว่าฟืมเนี่ยเป็นภาษาอีสานนะครับผมนะฟืมคือที่เขาทอผ้านะนะครับผมเป็นเป็นเหมือนฟันหวีอะนะแต่ฟืมตัวนี้นะเป็นเป็นทองคำ
ค้นหา
ของคนโบราณ ของคนโบราณเราก็ไม่ทราบว่ายุคไหนผม
ยุคก่อนๆนู้น
น่าจะเป็นยุคสงครามโลกครั้งที่สองเลยมั้งอาจารย์ยุคนั้นเขาหนีสงครามหลาย
เออเพื่อพุ่นละ โดนดิโดนดิที่เพิ่นว่าน่ะบ่แม่นว่า
ก็ประมาณยุคช่วงสงครามโลกนะครับผมเพราะว่า ช่วงนั้นนะนะคือคนหนีภัยหนีภัยสงครามมาซุกซ่อนอยู่ตามถ้ำตามผาเยอะ
เออมีไผมี
และที่ที่เรียกกันว่าถ้ำแกลบถ้ำแกลบหลายๆที่นี่ก็คือว่า เขาเอา เอาข้าวเอาเอาข้าวเปลือกเนาะมาตำมาอะไรกินอย่างเงี้ยในถ้ำอย่างเงี้ยนะเพราะเพื่อว่าหนีภัยสงคราม
อืมมีใคร
หนีจากภัยโจร เนาะสมัยนั้นมันก็สิมีเสือปล้นอย่างเงี้ยนะสมัยก่อนนะเพราะว่า
เออทุกอย่าง
ข้าวยากหมากแพงเนาะยุคสงครามนะมันก็มีการปล้นสะดมอะไรเงี้ยมีไอ้เสือเยอะนะสมัยก่อน
ขุดเจียกเขายังมาตำกินในถ้ำพี่แหละ
อ่าอืม
ตัวนี้แม่นอยู่เนี่ยสมัยแตะก่อน
แล้วบัดนี้คือเออคือคือว่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าบางคนเขาก็ของมีค่าเขาก็ไปเสื่องไว้กะว่าบ่ให้ไผเห็นนะแม่นบ่ล่ะ ของมีค่านะพวกพระพุทธรูปทองคำที่เขาเจอในถ้ำนี่อย่างที่นะครับผม
นั่นล่ะมันมีหลายหลืบหลายที่ว่าลงไปเบิ่งเด้นั่นล่ะมันอยู่ช่องไหนแล้วบัดนี้ผู้ครูบ่กล้าลงบ่กล้าลงเด้
โอ้หลายครับผมหลาย คือคือคือบอกครับการการเวลามันเปลี่ยนไปหินบางก้อนมันก็หักลง
เออทับถมไป
ทับถมไป
แม่น
ดินก็เจือนลงแน่ขี้ปวกขี้หยังก็โคะลงแน่บาดนี้หินงอกหินย้อยก็ปิดทางเขาแน่บาดนี้นะ
เออ
มันก็เลยสูญหายไปบางส่วนสมบัตินะนะ
เอออยู่ในฝั่งในนี่หลายอยู่แต่ที่อย่างนี้แหละ
อ๋ออันนี้คือถ้ำฟืมนะพี่ทิศก็ได้ยิน อ่าผมพี่ทิศก็พี่ทิศก็ ก่อนที่จะมาเจออาจารย์ก่อนตั้งตั้งแต่ต้นที่มาเจออาจารย์คือตั้งใจว่าจะมาหาถ้ำฟืม นะครับตั้งใจว่าจะมาหาถ้ำฟืมแล้วก็ตามสายน้ำมาเรื่อยเรื่อยกะว่าเอ๊ะเดี๋ยวเข้าไปดูไอ้ต้นน้ำถ้ำถ้ำอ่างอะนะ ถ้ำอ่างอาจารย์
อืม
ที่ว่าอยู่หลังพระพุทธมานะผมก็ขี่รถไปเรื่อยเพราะว่าเอ้าหาถ้ำฟืมบ่เจอเขาก็สิไปเบิ่งถ้ำอ่างซั่นเด้ ก็สิขี่สิไปถามมาทางหน้าว่าซั่นเด้เออ
บังเอิญดี
แล้วพอดีมาเจออาจารย์พอดีพอดีพี่ทิศขับรถมาก็ไปเรื่อยนะหาคือหาถ้ำนี้ไม่เจอครับผมพี่ทิศหาไม่เจอเอ้ยมันจะเข้าตรงไหนวะหาคือมันไม่มีร่องรอยของทางเข้าเลยครับผมนะพี่ทิศก็ไม่ได้ชำนาญป่าอะไรมากมายอย่างนี้นะครับผมแล้วก็คือภูเขาหินปูนมันมองไปทางไหนมันก็มันเหมือนกันป่ามันมองไปทางไหนมันก็มันเหมือนกันหมดนะครับผมนะเราก็เลยเอ๊ะขึ้นไปก็เหนื่อยเปล่าว่าไม่ขึ้นดีกว่าแต่บังเอิญเหมือนผีผลัก
น่า
<laughs> มาเจออาจารย์นะอาจารย์ท่านก็เมตตาใจดีนะพาไปดูถ้ำไซแล้วครับผมแล้วก็ถ้ำฟืมแห่งนี้นะแล้วก็ ส่วนเรื่องเล่าที่พี่สอบถามมา ประมาณสี่ท่านนะครับผมนะเป็นรุ่นคุณลุงคุณป้านะสี่ท่านนะครับบวกทั้งอาจารย์ด้วยนะครับผมก็บอกว่าถ้ำนี้นะครับผมเคยเคยมีฟืมทองคำนะฟืมก็คือที่เขาทอหกนะครับผมนะเป็นเหมือนฟันหวีนะครับผมนะ นั่นคือฟืมนะครับผมมีฟืมทองคำในนี้นะบางคนก็บอกว่าคนรุ่นก่อนมีคนเคยมาเจอเหมือนกันนะแล้วก็ยืมไปใช้แล้วก็เอามาคืนบางคนหลังๆมาก็เอาไปเลยอย่างเงี้ยนะ แต่พี่คิดว่าถ้าเจอคนแรกเจอมันคงไม่เอามาคืนแล้วล่ะพี่คิดว่า
เออเอาเลยเลยแล้ว
แต่ก็อย่างว่านะสมัยก่อนคืออาถรรพ์เยอะนะผีเฝ้าสมบัติเยอะนะสมัยก่อนนะปู่โสมเฝ้าทรัพย์เงี้ยเจ้าของเขาหวงไงผีผีเจ้าของเขาจะหวงนะ
เออเออ ไปเราก็เอามาคืนเหมือนเดิมไปแล้ว
เอาไปต้องเอามาคืนไม่งั้นแล้วก็โอ้โหนอนผวากันทั้งคืนนะครับผมแล้วก็ถ้ำถ้ำฟืมแห่งนี้ก็มีร่องรอยของพระธุดงค์นะมาที่ท่านจาริกมาพักภาวนาก็มีร่องรอยนะที่พิทิศพาเข้าไปดูในถ้ำเมื่อกี้นะครับผมมีอยู่สองจุดนะครับผมมีอยู่สองแคร่นะก็เหลือแต่โครงไม้นะครับส่วนพื้นพื้นอ่ะพิทิศคิดว่าน่าจะเป็นพื้นที่ท่านนอนนะเป็น
เรื่องเลยแหละ
คือเอาไม้ไผ่มาทุบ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 แล้วก็วางเขาเรียกไม้ฟากบ่อาจารย์เนาะ
ฟาก
อ่าเขาเรียกเขาเรียกฟากสับฟากนะครับผมเอาไม้ไผ่ลำใหญ่มาทุบให้แบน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 แล้วก็ปูพอได้อ่าหลับนอนพอได้นั่งพอได้พักเอนกายอย่างนี้นะของครูบาอาจารย์ครับผม
สับฟาก
แล้วก็ ก็ยังมีอีกถ้ำหนึ่งต่อไป ไม่ห่างจากที่นี่มากแต่คนละฝั่งเขานะอันนี้คือเป็นเป็นหน้าเขาฝั่งอ่าฝั่งภูผาม่านนะครับผมปากถ้ำเนี่ยนะครับผมปากถ้ำตรงนี้นะครับผมหันออกจากปากถ้ำไปก็จะเจอ ภูผาม่านเลยครับโน่นขาวๆนะขาวๆแต่ภูผาม่านก็แดดส่องพอดีนะวันนี้ครับแดดส่องก็เลยภูผาม่านก็เลยกลายเป็นสีขาวอ่ามันเลยคล้ายๆก้อนเมฆครับผมคล้ายๆสีของท้องฟ้านะก็เลยมองมองไม่ค่อยเห็นนะครับผมนะก็ยังมีอีกถ้ำหนึ่งนะครับผมนะยังมีอีกถ้ำหนึ่งที่ครูบาอาจารย์จะไปจะพาไปนะครับผมอ่ะ ยังไงเราก็ติดตามครูบาอาจารย์แล้วก็ติดตามพี่ทิดไปดูด้วยกันครับว่าถ้ำข้างหน้าจะน่าสนใจมากน้อยสักแค่ไหนตามพี่ทิดกับอาจารย์ไปด้วยกันครับผม
บ่ไก่
ครับวันนี้พี่ทิดกับอาจารย์ลุงก็พามาเที่ยวชมถ้ำฟืมนะครับผมก็สมควรแก่เวลานะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปหน้าเนี่ยครับผมอาจารย์ลุงนะครับผมพาพี่ทิดเดิน ลัดเขาไปอีกฝั่งหนึ่งของเขานะครับผมแล้วก็นี่คือจุดเริ่มต้นครับผมที่พี่ทิด สังเกตเห็นความพิเศษของหุบเขาแห่งนี้นะครับผม พี่ทิดมองแล้วมันแปลกนะครับผมแปลกมากๆเลย ก็หลังจากที่อาจารย์ลุงพาไปเที่ยวถ้ำที่ไม่มีชื่อเนี่ยครับผมนะแล้วต่อมาพี่ทิดก็ได้ไปสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่ภายในหุบเขาแห่งนั้นนะครับผม พี่ทิดได้ไปเจอกับคุณตาท่านหนึ่งคุณตาท่านก็เล่าให้พี่ทิดฟังถึงเรื่องราวของคนบางบทหรือว่าคนลับแลนะครับผม แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธรูปทองคำสิบหก สิบหกองค์ครับผม พระพุทธรูปทองคำมีจริงๆครับแล้วก็มีครูบาอาจารย์เก็บไว้ครับผม นะผู้ครูบาอาจารย์ภายในพื้นที่แห่งนั้นแหละครับผมท่านเก็บรักษาไว้อยู่ตอนนี้ท่านกำลังทำเจดีย์นะครับผม ท่านกำลังสร้างเจดีย์เมื่อเจดีย์ที่ท่านสร้างท่านก็จะเอาพระพุทธรูปทองคำสิบหกองค์เนี่ยนะครับผม บรรจุไว้ใน เจดีย์ที่ท่านกำลังสร้างอยู่ ส่วนเรื่องราว รายละเอียด ส่วนที่เหลือนะครับผมก็ติดตามตอนต่อไปนะครับผมพิทิศจะไปสืบสาวราวเรื่องนะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับที่นี้พิทิศลาไปก่อนสวัสดีครับ
เราไปไปไปเลิกเราไปไม่เจออะไรเนาะ